อ่ะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับเซียนเดลี่คือเก่าไปจะได้ครับมื้อนี้
มาเที่ยวป่ายิงนกลิ้นซื่อ
เที่ยวป่ายิงนกดินเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขี่รถมามึงอยากเห็นนกโอ้วินหลายดิโอ้โหว่าสิมานเด้อบ่เนาะมื้อนี้ก็ติดตามไปยาวไปนำกันเนาะใส่กระทุนคือเก่ามื้อนี้ติดตามไปนำกันไป
อาวุธลักเนาะนี่ <laughs> อาวุธลักนะแต่ทุนเนี่ยมันบ่ผิดกฎหมายเนาะ
เออ
ใส่พยานอยู่วะ
ใส่บ่มีนกฮ้อง
มันไป
แจ๊กแจ๊กอย่านี่ๆๆนกน้อย ไปทางไหนเจียกมึงเจียกเสียงมึงดูดิ นี่ๆมาแล้ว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 
ไป
นี่ห้องนี้นี่นกคอนี่ห้องนี้ไปยังไปเถอะนกอะไรบ่มาเนาะนกขอดบ่มาเนาะเขาได้บ่ย่างเขาได้ดอกตัวดักครั้งนี้เด้อสิดักครั้งนั้นเด้อไปทุกคนครั้งนี้ป้าให้เซียนเดลี่เขาเข้ามาดักตั้งครั้งนี้ มันนกไปไสเบิด ขี่รถไกลมาบางอย่างนี่มันก็ได้นะ หรือว่ายามแล้งนกมันบ่ออกบ่ นกบ่ได้ไกลป่า นกอิหยัง โอ้ ห่วย กระแตกระแตพี่น้องกระแตกระแต แต่อยู่ทางต้นไม้ เรียบร้อยพี่น้อง ตกแล้ว ไปทางนี้ ตายแล้วพี่น้องเลย นี่ พี่น้องใช่ปะ ลูกเดียวเนาะเรียบร้อยเลยพี่น้อง ถึกสิเลย โอ้ มาพี่น้อง ถึกซะนี่ ถือหัวเลยพี่น้อง ถือหัวเลย ตัวผูเนาะ ติดหัวเลยบาดเดียวพี่น้อง พูด เบิ่งพี่น้อง มันน่าสิมีสองตัวเนาะ แต่ว่านี่เห็นตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง มันสิมีมันตัวมีอีกตัวหนึ่งเนาะหมูมันเพราะว่ามันสิเป็นฝูง พ่นได้อยู่ปลายไม้พุ่น โอ้ยิงอยู่จุดนั้นพี่น้อง เด้ยนกมาแล้ว โอ้นกไปบินไกลเลย โอ้พุ่นได้ยินบ่ เสียง เซียนดิลีเจียกนกอยู่ข้างนั้น ไป มานะพี่น้องตัวหนึ่ง โอ้มีนกเนาะพี่น้องเนาะเด้ๆๆนกบ่หลายปานใดก็ได้มาหาหล่อยิ่ง กระ ยิ่ง กระแตเอากระหอกเอาพี่น้อง พี่ เห็นบ่เห็นตัวบ่ดูดิ เห็นตัวบ่
ฮะ
เห็นตัวบ่
บ่
โอ้
มันจับมันนั้นเข้าไปใน
ไป ยังมาอีกยังมาอีก
โอ้โหแข็งแข็ง
มีกระถางเนาะปกติมันควรสิมีกระถาง กระถางเคยหูบ่พ่อใหญ่ เฮ้ย จะหูกระถางบ่
กระทะ
เออ
โอ้โห มันเขียว มุดแถวนี้ที่ใส่มีปลา
โอ้ปลาขึ้น น้ำยาคน กระถางมันสอนตัว
ข้ามฮะ
ไป มันมีกระแตก็หอกยังเลย เจียวดูดิ ดูดิ มันอยู่ไกลนกมันบ่บินเข้ามา เห็นบ่ดูดิหันอยู่แค่มัน
ตกอะ
ตกแล้วบ่ ตกแล้วบ่
ตกก็ไต่
มันบินไปได้แล้วหัน
เห็นว่าคนมันย่อย
เห็น
โอ้มัน บาดเจ็บแล้ว
เรียบร้อย เอ้าโปโต ตาย ซื้อไปแล้วหนึ่ง เจ๊กอีกเจ๊กอีก
ให้คนเห็นมันลุกเบิดละ โอ้ ยิงนกไก่ที่ไก่บ่ถือ
โอ้ยขี้ด่าแท้
โอ้คนเห็นใหญ่นี่แหละ ใช่หรอตัวนี้
นี่ห้องเวทอยู่นี่พี่ใช่หรอ มันอยู่ไหนนะพี่น้อง เขานี่ภูมิเดี๋ยวผมบ่เห็นนะ
หกลายแน่บ่เห็น
เห็นบ่ มาออกมาออกมา ออกมาบางจังหวะ ออกมา ออกมา บางวันออกมา เห็นก่อน ดูผลงานมันเลยพี่น้อง แรงหนึ่งเนาะประมาณ2 ชั่วโมงคำก่อน โอ้
ตัวกันหน่อยมันยังบ่ทันตาย
ใช่ ตัวเดียวเลยบ่
ตัวเดียว
ได้
เบิ่งผลงานมันใส่เด้อ
เบิ่งผลงานเขา
ด้วยกระหอกตัวบักใหญ่
นี่ ได้คนละโต
มื้อนี้
ได้คนละโตกระหอก
เอานี่ผลงานมันใส่
เอาอย่างไรอ่ะย่อโซ่กล้อง มื้อนี้ได้คนละโตพี่น้องเซียนได้ดีได้นกส่วนเฮาได้ กระรอก ไป
โอ้ยังบ่ตาย
เดี๋ยวฝาก ติดตามพี่น้องเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์เนาะคอมเมนต์นำ EP หน้าเจอกันเนาะ EP นี้เฮามีเวลาแป๊บเดียวพี่น้อง ก็มืดแต่มื้อหน้าคันเฮามาได้เช้าสิมีนกเพราะว่านี้มันค่ำเนี่ยมันบ่มีเนาะมันเข้าห้างเบิด ไป EP หน้าเจอกันทุกคน